สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูน้ำก็จะมาสอนทำ Portfolio ในรูปแบบของ Google Site นะคะนี่ก็จะเป็นหน้าตาที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะให้ดูงานคร่าวๆกันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบนะคะ โดยใช้ Google Site ในการออกแบบ สะสมแฟ้ม เก็บผลงานของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เบื้องต้นครูน้ำก็จะมาพาทำนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะต้องมีบัญชี Gmail นะคะ ให้เราล็อกอินเข้าบัญชี Gmail ของเราให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรามาเลือกที่ Google App นะคะ พอเราเลือกที่ Google App เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรามาที่ Site ค่ะ หรือ Google Site นั่นเอง นะคะพอมาถึงนะคะ มันก็จะเจอหน้าที่เป็น Google Site นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยครูน้ำมีการสร้างโปรเจกต์งานที่เป็นเว็บไซต์อยู่บ้างแล้วนะคะ ก็เลยจะโชว์โปรเจกต์งานชิ้นเก่าอยู่นะคะ แต่ในที่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองสร้างเว็บไซต์กันขึ้นมาใหม่โดยผ่าน Google Site นะคะ อันนี้ก็คือให้เรากดที่เครื่องหมายบวกได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการสร้างเว็บไซต์ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ พอเราสร้างตัวนี้นะคะ ก็จะเจอหน้าตาที่เป็นตัว Google Site อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว เว็บไซต์เปล่าที่เรายังไม่ได้แสดงผลหรืออะไรเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูน้ำแนะนำว่าให้เราเริ่มต้นนะคะสำรองหรือเก็บข้อมูลไว้เป็นไปได้ก็คืออาจจะเอาไว้ใน Google Drive ของเราก็ได้นะคะ ในที่นี้ครูน้ำได้สร้างโฟลเดอร์เอาไว้ใน Drive นะคะ เป็นโฟลเดอร์ที่เขียนว่า Google Site เลยนะคะ แล้วในข้อมูลของ Google Site ตัวนี้ครูน้ำก็จะลงข้อมูลที่เราจะใช้ประกอบในเว็บไซต์นะคะ อันนี้ก็จะมีรูปภาพนะคะ ครูน้ำก็เลือกเป็นรูปภาพที่จะทำขึ้นมานะคะ มีปกแบนเนอร์ มีอะไรต่างๆที่ประกอบในตัวเว็บไซต์ของเรานะคะ และนอกจากนี้นะคะ เราอาจจะสร้างเป็นโฟลเดอร์งาน สำรองเอาไว้อีกนะคะ อันนี้ครูน้ำก็จะมีไฟล์ PDF นะคะ ก็สามารถที่จะแทรกเข้าไปใน Google Site ของเราได้นะคะ step ที่ 1 หรือวิธีการเริ่มต้นนะคะ ให้เราเตรียมข้อมูลไว้ก่อนนะคะ จะเป็นช่องทางแรกผ่าน Google Drive ก็ได้นะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งให้เราสร้างโฟลเดอร์นะคะ ไว้ในคอมพิวเตอร์เรานี่แหละนะคะ เป็นอีกช่องทางที่ 2 ก็คือเดี๋ยวเราสามารถที่จะอัพไฟล์เข้าไปได้เช่นกันค่ะ ในที่นี้ครูน้ำก็เตรียมข้อมูลพื้นฐานเหมือนคล้ายๆใน Google Drive เลยนะคะ ก็มีไฟล์รูปภาพ มีไฟล์ PDF นะคะ ที่เราจะใช้หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้เตรียมข้อมูลใน Google Drive นะคะหรือในโฟลเดอร์ข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาสู่ในส่วนของตัวเว็บไซต์ของงานของเรานะคะเดี๋ยวคราวนี้นะคะคุณน้ำจะแนะนำเครื่องมือในแต่ละส่วนให้ฟังก่อนนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเครื่องมือแต่ละส่วนเนี่ยมันใช้การ ในเรื่องของอะไรบ้างนะคะเริ่มแรกส่วนประกอบข้างบนอันนี้เราเรียกว่าแบนเนอร์นะคะในส่วนของแบนเนอร์เนี่ยเราสามารถนำภาพแบนเนอร์ที่เราออกแบบนะคะเอามาใส่ในที่นี้ได้นะคะโดยเขาก็จะมีให้ในส่วนของการอัปโหลดแบนเนอร์นะคะหรือเลือกจากตัว Google Drive มาได้นะคะแล้วก็ตรงประเภทตัวนี้นะคะก็คือเป็นส่วนหัวหรือตัวแบนเนอร์นั่นเองนะคะนอกจากนี้มันยังสามารถจะแทรกเป็นเพิ่มโลโก้ก็ได้แล้วก็ป้อนชื่อเว็บไซต์ของตัว URL ของเว็บไซต์เราลงไปได้เหมือนกันนะคะ คราวนี้เดี๋ยวครูน้ำจะลองแทรกตัวแบนเนอร์ลงไปนะคะโดยใช้ตัวรูปภาพที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะครูน้ำก็กดรูปภาพได้เลยนะคะในที่นี้ครูน้ำก็กดคำว่าอัปโหลดค่ะ ในส่วนของอัปโหลดนะคะเราก็ไปเลือกในส่วนข้อมูลที่เราเตรียมไว้ในคอมพิวเตอร์นะคะเพื่อที่จะเอามาใส่ในตัวแบนเนอร์ใน Google Site ของเรานะคะอันนี้ครูน้ำได้ออกแบบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครูน้ำก็กด Open ได้เลย จะสังเกตเห็นว่าตรงแบนเนอร์ตัวนี้นะคะเขาก็จะอัปโหลดรูปภาพเข้าไปให้ในส่วนของแบนเนอร์หน้าตาที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะลองมา preview กันที่หลังเนาะในที่นี้ชื่อหน้าของ Google Site เรานะคะในหน้าแรกตรงนี้เราสามารถพิมพ์ได้นะคะในที่นี้ครูน้ำออกแบบตัวแบนเนอร์มาเรียบร้อยแล้วครูน้ำก็เลยไม่ได้พิมพ์ในส่วนของเทคตรงนี้นะคะตรงนี้เราก็สามารถลบออกได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบนเนอร์ประเภทส่วนหัว นะคะ คราวนี้ถ้าเราอยากจะดูว่าเราแทรกอะไรลงไปแล้วแล้วหน้าตาเว็บไซต์เราจะแสดงผลแบบไหนนะคะให้เรามาเลือก ตัว มุมมองตัวนี้ค่ะคำว่าแสดงตัวอย่างนะคะเมื่อเรากดคำว่าแสดงตัวอย่างปุ๊บ นะคะแบนเนอร์เขาก็จะปรากฏให้แบบนี้นะคะในที่นี้เรายังจะต้องการปรับแต่งอีกนะคะเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปปรับแต่งใหม่นะคะให้เรากดกากบาทได้เลย สังเกตว่าตรงนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์นะคะแทนว่า ปรับแต่งรูปภาพเพื่อให้อ่านออกได้ง่ายนะคะคุณน้ำอาจจะคลิกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เขาก็จะทำให้แบนเนอร์เรามีความสว่างมากขึ้นนะคะนี้เป็นการแทรกในส่วนแบนเนอร์ซึ่งเป็นส่วนแรกขององค์ประกอบในหน้าเว็บไซต์หรือ Google Site ของเรานะคะ ตัวถัดมานะคะ คราวนี้ที่ครูน้ำจะแนะนำก็คือเป็นในส่วนของตัวกล่องข้อความ กล่องข้อความตัวนี้มีหน้าที่ในการแทรกข้อความลงไปให้กับตัวเว็บไซต์งานของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาลองแทรกกัน เมื่อเรากดคลิกกล่องข้อความนะคะ เขาก็จะให้เราพิมพ์ข้อความลงไปในหน้าส่วนตรงนี้ นะคะอย่างในที่นี้นะคะครูน้ำอาจจะลองพิมพ์นะคะ ในส่วนของหน้าแรกของเว็บเพจ อาจจะพิมพ์ว่า ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ เว็บไซต์สะสม ผลงาน ของครู สุมนมาศ บุตรลักษณ์สมมุติอันนี้เราจะเป็นคำทักทายนะคะในหน้าเว็บไซต์นะคะ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะปรับแต่งตัวข้อความหรือ ตัวฟอนต์ได้นะคะ เมื่อเราคลิกที่ตัว รูปแบบฟอนต์นะคะ เขาก็จะมีรูปแบบฟอนต์มาให้เราเลือกหลากหลายนะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถกดแบบอักษรเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าเราคลิกตรงแบบอักษรเพิ่มเติม เขาก็จะมี ฟอนต์เพิ่มให้เราค่อนข้างจะเยอะนะคะ เราสามารถที่จะกดเลือกภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยได้จากตัวคัดกรองตัวนี้นะคะเราอาจจะเลือกภาษาไทย สมมติคุณน้ำต้องการติดตั้งฟอนต์พร้อมนะคะ คุณน้ำก็กดฟอนต์พร้อมได้เลย นะคะ เสร็จแล้วกดกากบาทแล้วเราก็ มาเลื่อนหา นะคะ ฟอนต์ที่เราลงไปเมื่อกี้อย่างเช่นฟอนต์พร้อมเนี่ยค่ะเรากดปกติ นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราไฮไลท์นะคะ เลื่อนไปหาฟอนต์ตัวเมื่อกี้ใหม่ นะคะครูกดปกติปุ๊บ นะคะ ฟอนต์เราก็จะเปลี่ยนตามรูปแบบที่เราเลือกนะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถเปลี่ยนสีให้กับข้อความก็ได้ นะคะ อย่างอันนี้คุณน้ำเปลี่ยนสี อันนี้เรา ลองทดสอบนะคะ ลองทดสอบดูว่าหน้าตาของเว็บไซต์เรา จะเป็นประมาณไหน อันนี้คุณน้ำอาจจะเปลี่ยนอีกสีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็จะได้เป็นลักษณะของกล่องข้อความที่แทรกเข้ามา ในส่วนของกล่องข้อความตัวนี้ค่ะ เราสามารถที่จะทำการเปลี่ยนสีของส่วนเราได้นะคะ อย่างเช่นตัวส่วนนี้ นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแถบสีได้ตามที่ เขากำหนดนะคะ หรือจะเป็นรูปภาพก็ได้โดยการอัปโหลดรูปภาพเข้าไปนะคะ นี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้เช่นกันนะคะ ในที่นี้คุณน้ำจะปรับตามสีของส่วนนะคะที่เลือกนะนี่จะเลือกเป็นรูปแบบ2นะคะ นี่ก็จะเสร็จในเรื่องของการแทรกตัวกล่องข้อความนะคะ ต่อมาเราสามารถแทรกอะไรลงไปได้อีกใน Google Site นะคะ ในที่นี้ก็คือเราสามารถแทรกรูปภาพได้ ถ้าครูน้ำกดรูปภาพนะคะ เมื่อกี้เราใช้เมนูอัปโหลดแล้ว อัปโหลดก็คือเป็นการอัปโหลดนะคะ ผ่านจากตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ในที่นี้ครูน้ำจะลองใช้วิธีที่ 2 ก็คือลองกดเลือกที่เมนูของคำว่าเลือกนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นความแตกต่างว่า 2 รูปแบบนี้นะคะ มันมีแหล่งการอัปโหลดข้อมูลเข้าไปยังไงนะคะ ในที่นี้ครูน้ำเลือกเมนูเลือกนะคะ พอเรากดเมนูเลือกนะคะ ก็คือเป็นการเลือกผ่านใน Google Drive ที่เรามีข้อมูลเก็บไว้นะคะ สังเกตเห็นว่าถ้าเราสร้างข้อมูลนะคะ เก็บไว้ใน Google Drive นะคะ เขาก็จะโชว์ในส่วนของ Drive ให้เรา นะคะ ใน Drive ของฉันนะคะ ก็ให้เราไปกดเลือก โฟลเดอร์ที่เราต้องการในที่นี้ครูน้ำเก็บรูปภาพไว้ใน Google Site นะคะครูน้ำก็จะเลือกที่ Google Site นะเสร็จเรียบร้อยครูน้ำก็สามารถที่จะแทรกรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะ ในที่นี้สมมุติเราลองแทรกรูปตัว ภาพของหน้าปกมาสักหนึ่งวิชานะคะนี่ครูน้ำก็ เลือกมานะคะ สี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นในส่วนของการขยายรูปภาพนะคะ เราสามารถขยายได้ ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะนี่อันนี้ครูน้ำก็ลองขยายภาพให้เราเห็นนะคะ เมื่อเราขยายภาพแล้วเราจะสังเกตเห็นว่า detail นะคะหรือภาพเนี่ยมันมาไม่ครบนะคะเราสามารถแก้ไขรูปภาพตัวนี้ได้โดยการที่เรากดเครื่องหมายคำว่ายกเลิกการ crop นะคะพอเรากดยกเลิกการ crop ปุ๊บนะคะภาพเขาก็จะเห็นเป็นลักษณะที่ เต็มหน้าจอขึ้นมา กดยกเลิกการ crop นะคะเราก็จะเห็นภาพที่เต็มหน้าจอในลักษณะแบบนี้นั่นเอง นะคะนี่ก็คือเป็นในส่วนของการแทรกรูปภาพหรือเมนูรูปภาพตัวนี้เนาะที่ เราได้ลองแทรกกันไปเมื่อกี้นะคะ ต่อมา Drive Drive ในที่นี้ก็คือเรียกหาข้อมูล ใน Drive ทั้งหมดนะคะเราอยากจะแทรกอะไร ลงไปเราก็สามารถแทรกได้อย่างเช่นในที่นี้ครูน้ำจะลองแทรกไฟล์ PDF สมมุติเราจะแทรกในส่วนของคู่มือการใช้งาน Google Classroom ลงไปเนาะครูน้ำกดแทรกเลยนะคะ ปึ๊บ กดแทรกเรียบร้อยนะคะไฟล์ PDF เขาก็จะ เอามาลงให้นะคะที่ต่อจากรูปภาพก็จะเป็นไฟล์ PDF ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดย่อขยายได้นะคะจากวงกลมแต่ละจุดได้เลย ครูน้ำมันจะขยายลงมา นะคะ ประมาณนี้ สมมุติเราให้เห็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมี กล่องข้อความ นะคะมาวางไว้ ในส่วนนี้ กล่องข้อความตรงนี้ถ้าเราไม่ใช้นะคะ หรือ จะใช้นะคะ ก็สามารถแทรกได้ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้เรากดที่รูปถังขยะเพื่อเป็นการลบแถบออกนะคะ เขาก็จะทำการลบแถบตรงนี้ให้ คราวนี้เดี๋ยวครูน้ำจะแทรกข้อความนะคะ ครูน้ำก็กดดับเบิลคลิกที่ส่วนตรงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำการแทรกได้หมด ซึ่งก็คือเมนูที่อยู่ฝั่งขวามือที่เราพูดไปเมื่อกี้นะคะ ในที่นี้ครูน้ำจะลองแทรกข้อความ นะครูน้ำก็พิมพ์ได้เลยนะคะว่า เอกสาร ประกอบการ ใช้งาน Google Classroom ประมาณนี้นะคะ สมมตินี้เราก็จะใส่ข้อความลงไปในแถบส่วนนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้ในส่วนของข้อความประกอบ ตรงนี้เราสามารถที่จะเลื่อนได้นะคะ ถ้าเราจะมาไว้ ส่วนตรงกลางหรือส่วนไหนก็ได้อีก เราสามารถจัดตัวข้อความได้นะคะ คราวนี้เราทำไปสักระยะหนึ่งเราแทรกข้อมูลลงไปนะคะ เราอยากเห็นตัว ไซต์งานของเราว่ารูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ก็ให้เรามากดที่เมนูแสดงตัวอย่างนะคะ ที่เราได้ลองกดก่อนหน้านี้เนาะ เรากดที่แสดงตัวอย่างได้เลยนะคะ เราก็จะเห็นว่าเว็บไซต์ของเราก็ปรากฏขึ้นแล้วนะคะ ตามข้อมูลที่เราเลือกตัวไฟล์ PDF ตัวนี้ก็สามารถอ่านได้นะคะ เราเลื่อนอ่านได้หมดเลย ตามนี้นะคะ สัญลักษณ์ 3 ตัวนี้คืออะไร อันแรกก็คือเป็นการแสดงผลผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์นะ อันที่ 2 จะเป็นการแสดงผลผ่านแท็บเล็ตนะคะ แล้วก็อันที่ 3 จะเป็นโทรศัพท์ เดี๋ยวเราลองมุมมองที่ 2 ในส่วนของแท็บเล็ตนะคะ เขาก็จะจำลองหน้าจอของแท็บเล็ตให้ เราก็จะเห็นประมาณนี้ถ้าเราเอาไปแสดงผลในตัวแท็บเล็ตนะคะ ถ้าเป็นมือถือ เขาก็จะแสดงผลในลักษณะนี้นะคะ ก็จำลองหน้าจอมือถือมาให้ เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูว่าเวลาเราออกแบบไซต์งานเรามาเนี่ย เราเอาไปลงในตัวของมือถือนะคะ เขาก็จะทำการที่ scope ในเรื่องของหน้าจอลงมาให้เหมาะกับตัวเครื่องมืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แต่ละรูปแบบนะคะอันนี้พอเราดูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดกากบาทได้เลย นะคะ อันนี้ ก็เป็นในเรื่องของการแทรกส่วนประกอบต่างๆนะคะ ต่อมาตัวนี้ค่ะ ตัวของบล็อกเนื้อหา บล็อกเนื้อหานะคะ ก็มีไว้ใช้สำหรับทำเป็นลักษณะคล้ายๆ template ในการจัดวาง layout สมมติครูน้ำเลือกมาสักหนึ่งอันนะคะครูเลือก บล็อกอันแรก เมื่อครูน้ำกดคลิกนะคะบล็อกช่องนี้เขาก็จะปรากฏตาม layout ที่เราเลือกมานะคะ เครื่องหมายบวกตัวนี้ นะคะ เราสามารถแทรกรูปภาพลงไปได้นะคะ จะแทรกจากไดรฟ์หรือจากเลือกรูปภาพในคอมพิวเตอร์ก็ได้ ในที่นี้ครูน้ำจะลองแทรกจากไดรฟ์ นะ พอเรากดแทรกจากไดรฟ์นะคะ เราก็ไปดึงรูปมา จาก Google Site สมมติครูน้ำใช้รูปนี้นะคะ ครูน้ำก็ กดแทรกได้เลย กดแทรก นะคะ สังเกตว่า detail ภาพมันโดนตัดนะคะ เรากดยกเลิกการ crop ตัด เพื่อให้เห็นเต็มหน้าจอประมาณนี้ ในที่นี้ครูน้ำอาจจะพิมพ์ข้อความ เราก็เปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ อย่างที่เราลองเปลี่ยนเนาะ ในที่นี้ ขนาดเราก็ปรับได้อีกนะคะ อาจจะลดรูปลงมา ขนาดของฟอนต์นะคะ เราก็ลดลงมาได้ อันนี้ก็จะพิมพ์ข้อความนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อย่อย หัวข้อย่อยก็จะมีลักษณะที่ตัวเล็กลงมานะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อย่อย สมมุติเราก็จะแทรกในรูปแบบนี้ คราวนี้แต่ละส่วนตรงนี้ที่เราทำนะคะ เราสามารถที่จะ เลื่อนขยับเขาขึ้นไปข้างบนหรือข้างล่างได้ เราจะสังเกตเห็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปลูกศร ตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ ให้เราคลิกและจับลากค่ะ เราจะไปไว้ ในส่วนตรงไหนนะคะ ให้เราจับลากได้เลย อย่างเช่นครูน้ำจะเอามาวาง ต่อจากข้อความ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมาวางต่อให้ตรงนี้ได้เลย เห็นไหมคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะ เลือกเคลื่อนย้ายแต่ละส่วนได้นะคะ เราอยากไฮไลท์ส่วนไหนเราก็สามารถทำได้ อย่างเช่นอันนี้ ครูน้ำอยากจะเปลี่ยนสีนะคะของส่วนเป็นสีแถบสีเทา นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ได้เช่นกัน นะคะ ต่อมานะคะในส่วนของหน้าเว็บ นะคะตอนนี้เราทำไป1หน้า นะคะถ้าเรามีหน้าเว็บไซต์นะคะปกติเราจะมีหน้าแรกแล้วก็จะมีหน้าที่ย่อยออกมาในแต่ละเว็บไซต์นะคะถ้าเราต้องการให้แตกออกมาเป็นแต่ละหน้าตามเมนูนะคะให้เราไปที่คำว่าหน้าเว็บเสร็จแล้วเรากดเครื่องหมายบวก นะคะเพื่อสร้างหน้าเว็บขึ้นมาใหม่อย่างเช่นตัวที่2ครูน้ำอาจจะบอกว่าเป็นหน้าของประวัติส่วนตัว นะคะครูน้ำก็พิมพ์คำว่าประวัติส่วนตัวนะคะแล้วก็กดเสร็จสิ้น นะคะหน้านี้เขาก็จะแทนคำว่าประวัติส่วนตัวลงไปให้เรา ตัวแบนเนอร์เราจะเปลี่ยนก็ได้นะคะเราสามารถที่จะ ปรับขึ้นมาใหม่ก็ได้ หรืออัปโหลด ขึ้นมาใหม่ ตัวนี้เราก็ต้องไปทำการออกแบบเอาไว้นะคะในที่นี้ครูน้ำอาจจะลดขนาดเขาลงมา ให้ลดขนาดตัวนี้ลงมา แล้วเราอาจจะทำการตกแต่งนะคะจัด ไว้สักมุมไหนมุมหนึ่งภายในภาพแบนเนอร์ของเรา จะลดลงมาอีกค่ะ สมมติครูน้ำลองเอาไว้มุมนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตขยับ สมมุติแทนมุมนี้ให้เห็นก่อนจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราสร้างหน้าเว็บขึ้นมาใหม่นะคะเขาก็จะปรากฏตัวเมนูขึ้นมานะคะเมนูต่อจากหน้าแรกก็จะเป็นหน้าประวัติส่วนตัว นะคะตอนนี้ในเว็บไซต์เราก็จะมีด้วยกัน2หน้าปรากฏนะคะถ้าเรามีมากกว่านี้เรากดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มหน้าขึ้นมาใหม่ นะคะก็จะเป็นแถบเมนู ขึ้นมาให้อีก1เมนู ครูน้ำลองเพิ่มเห็นไหมคะ ก็จะมีในส่วนของหน้าแรกรายวิชาที่สอนประวัติส่วนตัวนะคะสมมุติเราจะเรียงลำดับเป็นประวัติส่วนตัวก่อนให้เราคลิกแล้วเราลากนะคะ เขาก็จะเรียงในแถบเมนูตรงนี้มาให้เราใหม่ ตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยน ชื่อตัวนี้ อันนี้เราก็จะมีทั้งหมด3หน้าแล้วนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ละ แถบของเมนูตรงนี้ อันนี้ก็คือหน้าเว็บของเราเมื่อเราออกแบบเสร็จนะคะ หน้าเว็บตรงนี้เขาก็จะมาปรากฏให้นะคะ อันนี้เป็นในส่วนของแทรกนะคะ แทรกอย่างที่บอกก็คือสามารถแทรกรูปภาพข้อความไฟล์ PDF นะคะ แทรกได้หลากหลายนะคะ เดี๋ยวครูน้ำขอกลับไปที่หน้าแรกก่อน เดี๋ยวเราจะแทรกส่วนที่เหลือเพิ่มเติมนะคะ นอกจากนี้นะคะเขายังแทรกในลักษณะของภาพแกลเลอรี่ก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราบอกว่าเราเลือกเป็นลักษณะภาพหมุน ภาพหมุนตัวนี้ก็คือเป็นการแทรกภาพแกลเลอรี่นะคะ อย่างเช่นคุณน้ำกดเครื่องหมายบวก แล้วก็ กดภาพเอาหลายๆภาพ มาวางคู่กัน สมมติคุณน้ำเอาใช้3ภาพนี้นะคะ เรากดเลือกได้เลย แล้วเรากดแทรก พอกดแทรกเรียบร้อยตรงนี้เขาจะเป็นตัวแกลเลอรี่ นะคะ เป็นลักษณะของภาพเลื่อนได้ เดี๋ยวคุณน้ำจะลองสาธิตให้ดูนะคะว่าภาพแกลเลอรี่เขาเป็นลักษณะประมาณไหน คราวนี้เรามากดที่ Preview นะคะ เมื่อเรากดที่ตัว Preview ปุ๊บ ตรงนี้เขาก็จะเป็นลักษณะ ลูกศรนะคะ ให้เราเลื่อนภาพดูได้อันนี้ก็คือลักษณะของการแทรกตัวแกลเลอรี่ที่เราทำเข้าไปเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้จะเหมาะมากถ้าเราเป็นลักษณะของผลงานนะคะ เรามีผลงานมาเก็บ นะคะ มันก็จะมีตัวที่เป็นผลงานเรามาเปิดดูได้เลยนะคะ อันนี้เราก็ลองสาธิตให้เห็นว่าถ้าเราใช้ในส่วนของเมนูภาพหมุนก็เป็นลักษณะของตัวภาพแกลเลอรี่ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ที่คุณน้ำลอง เอาไปประยุกต์ใช้นะคะ เดี๋ยวคุณน้ำจะลอง ให้ดู ตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นการที่เราใช้ภาพหมุนนะคะ เราสามารถที่จะกดเลื่อนดูได้ อันนี้ก็คือการใช้เมนูภาพหมุนนะคะ ถ้าเรามีงานนะคะ มีพวกผลงาน ก็สามารถที่จะทำเป็นลักษณะของตัวภาพหมุนตัวนี้ได้ จะเหมาะมากนะคะ ถ้าเราเก็บสะสมผลงานที่เป็นภาพนิ่งอะค่ะ เขาก็จะสามารถใช้งานในส่วนพวกแกลเลอรี่พวกนี้ได้เลย นะคะเนี่ย ออกแบบมาแล้วเราก็กดเล่นเห็นไหมคะ ก็จะทำให้ผลงานการนำเสนอของเรามีความน่าสนใจมากขึ้นใน Google Site นะคะ โอเค อันนี้ครูน้ำขออนุญาตกดลบออกก่อนนะคะ คราวนี้นะคะเราสามารถที่จะแทรกตัวโลโก้ลงไปได้ เรากดเพิ่มโลโก้ตรงนี้ นะคะ แล้วเรากดอัปโหลด ให้เราไปหาไฟล์โลโก้ ถ้าเรากรณีว่าเราทำตัวเว็บไซต์แล้วเรามีโลโก้ด้วย เราสามารถที่จะ แทรกตัวโลโก้ลงไปได้ ประมาณนี้นะคะ เรากดเลือก โอเค เสร็จเรียบร้อยโลโก้เขาก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาป้อนชื่อเว็บไซต์ของเรา นะคะ เว็บไซต์ตัวนี้แนะนำว่าให้เราตั้งชื่อเป็นเว็บไซต์ของเราที่สามารถทำให้เราจดจำได้ง่ายด้วยนะคะ ในที่นี้สมมุติครูน้ำตั้งว่า สุมนมาศ Portfolio อันนี้คือชื่อของโปรเจกต์งานเรานะคะ เราตั้งชื่อโปรเจกต์งาน ชื่อเว็บไซต์เขาก็จะเปลี่ยนตามโปรเจกต์งานด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาเราเรียกชื่อโดเมนของเว็บไซต์เขาก็จะใช้ชื่อตามนี้ด้วย นะคะ พอเราได้ตัวที่เป็น ตัวชื่อของเว็บไซต์แล้วนะคะ คราวนี้เราจะลองมาตั้งค่าในส่วนของการที่จะนำเว็บไซต์ไปเผยแพร่นะคะ ในที่นี้นะคะ เขาจะมีในส่วนของ การตั้งค่านะคะ รูปฟันเฟืองตัวนี้นะคะ เมื่อเรากดที่รูปฟันเฟือง นะคะ นี่เขาก็จะเป็นให้เราตั้งค่าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตัวการแสดงผลนะคะ รูปภาพหรือโลโก้ที่เราใช้ตัวนี้เราสามารถมาเซตให้เรียบร้อยก่อนที่จะใช้ในการเผยแพร่ได้นะคะ ต่อมาพอเว็บไซต์เราเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยเราต้องการเผยแพร่นะคะ ให้เราไปกดที่ปุ่มของคำว่าเผยแพร่ได้เลย ในส่วนของเผยแพร่ในที่นี้นะคะ เขาก็จะ เจนเป็นลักษณะของลิงก์ที่เราตั้งชื่อตามโปรเจกต์งานให้เลยนะคะ อย่างในที่นี้ครูน้ำก็จะใช้ชื่อว่าสุมนมาศ Portfolio นะคะ ผู้ที่ดูแลเว็บไซต์การตั้งค่าตรงนี้ เราต้องการให้ใครเป็นคนจัดการเรื่องเว็บไซต์ เราสามารถที่จะ กดจัดการก็ได้ นะคะ อย่างเช่นเว็บไซต์ที่เผยแพร่ตัวนี้ นะคะ เราต้องการเผยแพร่สาธารณะไหมนะคะ ถ้าเราต้องการให้เผยแพร่แบบสาธารณะ ให้เราคลิกที่คำว่าสาธารณะ พอเราคลิกที่สาธารณะนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดูผลงานเราได้แล้ว แต่เราต้องตั้งค่าเว็บไซต์ตรงที่เผยแพร่ให้เป็นสาธารณะก่อนนะคะ เราถึงที่จะสามารถนำลิงก์นะคะไปใช้งานและส่งต่อให้ คนที่เราต้องการให้เข้ามาดูได้นะคะ เสร็จแล้วเรากดเสร็จสิ้นได้เลย นะคะเสร็จเรียบร้อยเราก็กดคำว่า เผยแพร่ นะคะ โอเค ตอนนี้เว็บของเรานะคะจะเผยแพร่แล้วนะคะเวลาเรานำเว็บไซต์ไปใช้นะคะให้เรากดที่คัดลอกลิงก์สัญลักษณ์ลิงก์ตัวนี้นะคะแล้วเรากดที่คำว่าคัดลอกลิงก์ได้เลย โอเคพอเรากดคัดลอกลิงก์แล้วเราลองทดสอบนะคะในเว็บเบราว์เซอร์ของเราโดยการวาง URL ตัวเมื่อกี้ลงไป ในตัวเบราว์เซอร์นะคะเพื่อสั่งให้เขารันในส่วนของหน้าแรกมาให้เราดู อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ที่เราได้ทำเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นะคะทั้งหมดเลยที่เราทำรายวิชาที่สอน ก็จะปรากฏประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น พื้นฐานคร่าวๆที่ครูน้ำมาแนะนำให้ลองทำดูก่อนในวันนี้นะคะแล้วก็ในส่วนลึกๆถัดไปนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าพิเศษการตั้งค่าธีมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยวเราจะพูดถึงในบทเรียนถัดไปนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการใช้เครื่องมือพื้นฐานใน Google Site นะเพื่อที่ให้ผู้ที่สนใจหรือนักเรียนนักศึกษาได้เข้ามารับชมและลองนำไปปฏิบัตินะคะก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้มากนะคะแล้วไว้เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ